คำว่าห้าห้าห้าบ้านที่เราเราจะอยู่แล้วรวยหรือไม่รวยเนี่ยสำคัญที่คือตัวทับครับอยู่ในตำแหน่งของหัวมังกรรวยสามสิบปีครับตำแหน่งนี้
สราญรมย์สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นตอนสำหรับสายมูที่อยากมีบ้านกำลังมองหาบ้าน หรือแม้แต่คนที่อยากจะรู้เรื่องของโครงการเราก็ดูได้นะคะ แนะนำให้ชวนทุกคนในครอบครัวมาดูด้วยกัน เพื่อรู้เทคนิคสายมูเลือกซื้อบ้าน อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยตลอดสามชั่วโคตรค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะหนูพาอาจารย์มาเปิดบ้านสราญรมย์ค่ะในสไตล์ contemporary modern เรียบง่ายแฝงไปด้วยเส้นลายวัสดุสีอ่อนธรรมชาติค่ะ
อืม นั้นไอ้บ้านเลขที่ที่ว่าเนี่ยคำว่าห้าห้าห้ามันคือดวงของเจ้าของโครงการบ้านทั้งหมด เราจะเป็นภาพรวมของสายมูเตลูไม่ได้ ห้าห้าห้าคือเจ้าของ ทุกคนที่มีบ้าน ห้าห้าห้าส่วนบ้านที่เราเราจะอยู่แล้วรวยหรือไม่รวยเนี่ยสำคัญที่คือตัวทับครับ ถ้าทับเจ็ดเจ็ดก็คือหมายถึงบ้านหลังนั้นตกมหาเสน่ห์ครับเจ็ดคือมหาเสน่ห์ความเจริญรุ่งเรือง บ้านที่ตกเลขแปดก็เรียกว่าปากมังกรมีกินมีใช้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองทับเก้ามีแต่ความมั่งคั่ง คำว่าห้าห้าห้าถ้าบ้านเลขที่ห้าห้าทับ
เก้า
ทับเก้าหันหน้าทางทิศใต้
ใต้
ฉะนั้นบ้านเลขที่ห้าห้าทับเก้าก็เป็นบ้านที่หันหน้าทางทิศใต้ซึ่งถูกหลักของดาวยุคเก้า ซึ่งเพิ่งเข้ามาหัวมังกรท้องมังกรหางมังกรเข้ามาเต็มตัวแล้วตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์แล้วฉะนั้นบ้านหลังนั้นที่ตกทับเลขเก้าบ้านหลังนี้ต้องขายแพงหน่อย เพราะว่ามันอยู่ในดาวยุคเก้าอยู่ที่ตำแหน่งของภพโลกสิวอยู่แล้วรวยฉะนั้นบ้านหลังนั้นอยู่แล้วทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินอันดับหนึ่งจะรวยสองการค้าขายเรื่องต่างประเทศสามเกี่ยวข้องกับพวกเทคโนโลยีสื่อสารคอมพิวเตอร์รวยนะครับสี่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือการค้าขายนำเข้าหรือส่งออกร่ำรวยถ้าไม่ได้ทำธุรกิจอยู่เฉยๆก็รวยเงินทองเข้าเพราะว่าหน้าบ้านเข้าที่ใต้เป็นตำแหน่งที่หัวมังกรเข้ามารวยรัวรัวครับ
ในส่วนของบ้านเลขที่ห้าห้าทับเจ็ดกับห้าห้าทับแปดค่ะอาจารย์
เราก็ต้องดูว่าบ้านเลขที่ห้าห้าทับเจ็ดนั้นอยู่ตำแหน่งทิศไหน
ทิศใต้เหมือนกัน
ถ้าเป็นทิศใต้เหมือนกันก็คือเปรียบเสมือนว่าห้าห้าห้าทับเจ็ด ห้าห้าห้าทับแปด ห้าห้าห้าทับเก้าทั้งสามหลังนี้อยู่ในตำแหน่งของหัวมังกรก็คืออ่าอยู่ในองศานะครับหนึ่งแปดศูนย์นะครับนะหนึ่งแปดศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งหกแปดคือตำแหน่งของลูกสิวนะครับฉะนั้นทั้งสามหลังนี้ ถ้าคนที่อยู่อาศัยนะครับโดยที่ว่าไม่ได้ทำธุรกิจการงานอยู่เฉยๆก็สามารถร่ำรวยลูกหลานจะส่งให้เจริญรุ่งเรืองสุขภาพดีแข็งแรงครับนะสองถ้าคิดจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ สถาบันการเงินก็รุ่งเรืองสามถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องพวกอิเล็กทรอนิกส์หรือ ไอ ที หรือเกี่ยวข้องกับใช้อีเวนต์หรือการออกแบบหรือโฆษณาโดยใช้ สื่อสารก็ถือว่ารวยฉะนั้นบ้านหลังนั้นน่ะอยู่ในตำแหน่งเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่ง โดยเฉพาะข้าราชการอยู่ก็ร่ำรื่นดีนะครับพ่อค้าแม่ขายอยู่ก็ร่ำรื่นดีลูกเต้าออกไปทำหากินข้างนอกก็เจริญรุ่งเรืองเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งของหัวมังกรรวยสามสิบปีครับตำแหน่งนี้
ค่ะแค่บ้านเลขที่ก็ปังแล้วนะคะ
ใครที่อยากกำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยก็รีบเข้ามาจองกันได้เลยนะคะ อยู่แล้วปังอยู่แล้วรวยแน่นอนค่ะสำหรับใครที่อยากมีบ้านในปีนี้ต้องรีบเข้ามาจองแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ทางโครงการของเรามีบ้านพร้อมโอนถึง สาม หลัง คือบ้านเลขที่ ห้าห้าห้าทับเจ็ด ห้าห้าห้าทับแปด ห้าห้าห้าทับเก้า ค่ะ อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยอยู่แล้วปังตามที่อาจารย์บอกแน่นอนค่ะ ตอนต่อไปเตรียมพบกับความรู้ฮวงจุ้ยห้องภายในบ้าน
บ้านหลังนี้การเงินเข้าทุกทิศรวยครับเป็นตำแหน่งของมังกรเพราะว่านั่งอยู่ในตำแหน่งมังกรเงินทองเข้าท้องครับ